ก็สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับพี่มายบอลซิ่งนะครับคนเดิมเช่นเคยนะแล้วก็เรามาพูดคุยโปรแกรมฟุตบอลสามคู่ของเมื่อคืนก่อนนะครับผมมา มาแล้วก็เมื่อคืนนะครับมาหนึ่งนะ แล้วก็ ยกไปหนึ่งแล้วก็ล้มไปหนึ่งนะครับผมมาแล้วก็ดีใจแทนทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาด้วยนะครับที่ว่าคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้นะครับผมแต่ว่าก็น่าเสียดายแทนฝรั่งเศสอยู่เหมือนกันแต่เมื่อคืนผมบอกเลยว่า ดุเดือดดูเดือดมันมันมากๆเลยนะผมไม่เคยดูฟุตบอลโลกว่ามันขนาดนี้มาก่อนเนี่ยเมื่อคืนคือแมตช์แมตช์คุณภาพแมตช์ห้าดาวเลยนะผมมองไว้นะเมื่อคืนสนุกมากๆนะหรือว่า คิเลียนเอ็มบัปเป้ก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมว่าแฮตทริกได้ด้วยฟุตบอลโลกด้วยนะในรอบชิงชนะเลิศน่าจะไม่มีใครทำได้นะครับน่าจะเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้นะ มันมากเมื่อคืนโอ้โหผมดูแล้วผมมันก็ ดีใจแทนเมสซี่ด้วยที่ว่าได้แชมป์ฟุตบอลโลกไปนะครับผมมาแล้วก็มาดูโปรแกรมวันนี้ก่อนนะครับผมสามคู่นะมาบอลลีกอินเดียนะครับผมมาเซนไยยินนะครับผมเจอกับเคราล่านะคู่นี้ผมมองไปที่หลังบ้านนะครับเคราล่านะคู่นี้ผมมองแล้วก็ฟอร์ม head to head ดีด้วยเคราล่านะผมว่าหนึ่งเม็ดมีแน่นอนนะคู่นี้นะผมมองไว้แล้วนะครับผมมาคู่แรกผมเปิดให้เคราล่าหน้าบ้านลีกอินเดียนะครับผมมาแล้วก็มาคู่โรมาเนียบอลตีหนึ่งนะครับผมสเตอัวบูคาเรสเจอกับโบโตซานี่นะครับผมคู่นี้ผมชอบหน้าบ้านนะครับโบโตซานี่ฟอร์มช่วงนี้แย่มากเลยนะครับผมแล้วก็สเตอัวฟอร์มถือว่าใช้ได้ปานกลางนะครับถือว่าแต่ว่าถ้ามาเจอกันผมก็มองว่าสเตอัวดูดีกว่าเยอะเลยนะครับผมมาคู่นี้ผมมองที่หน้าบ้านนะผมว่า เม็ดหนึ่งอุ่นใจเลยแล้วก็มาลุ้นรอลุ้นเม็ดสองอย่างเดียวเลยนะครับผมมาลุ้นเม็ดสองผมว่ามีแน่ๆเม็ดสองเม็ดสามนะครับผมมาคู่นี้ผมเปิดให้ที่หน้าบ้านนะครับผมสเตอัวบูคาเรสมามาที่คู่สุดท้ายนะครับผม <coughs> วีแกนนะครับผมมาวีแกนเจอกับเชฟฟิลด์มาคู่นี้มันแน่นอนพูดแต่ว่าผมจะมองไปที่หลังบ้านนะครับผมมาหลังบ้านเพราะว่าเชฟฟิลด์ อ่าอยู่ อ่าอยู่ที่สองด้วยนะครับผมมาผมมองว่าปีนี้แชมเปี้ยนชิพมันมากนะฮะมันมันพอๆกับพรีเมียร์ลีกเลยนะครับผมว่าเขาก็เบียดกันพอแบ็กเบิร์นโลเวอร์บี้มาแล้วนะครับผมมาอ่าคู่นี้ผมมองไปที่หลังบ้านเชฟฟิลด์นะ มันอ่าไปได้หลายทางคู่นี้มาผมมองให้แต่ผมเปิดไปให้ที่หน้าบ้านนะเอ้ยเปิดไปที่หลังบ้านนะโทษทีนะครับผมหลังบ้านเชฟฟิลด์นะแล้วก็นี่นะมีแน่ๆนะสองทางนะครับผมมาแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผมทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังพี่มายบอลซิ่งจนจบนะครับก็อย่าไปลืมกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมกดเข้ามาเป็นทริปเดียวกับพี่มายบอลซิ่งนะแล้วก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางเลยนะครับผมพิมพ์ไปเลยนะครับพี่มายบอลซิ่งนะครับเจอแน่นอนนะครับผมแล้วก็วันนี้พี่มายบอลซิ่งนะครับขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ